สวัสดีครับ อาชีพอิสระอยากจะซื้อบ้านซื้อคอนโดต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมรัฐ TULIP คลิปนี้นะครับ อาชีพอิสระนะครับที่ต้องการอยากจะมีบ้านนะครับ อยากจะซื้อคอนโดนะครับ จะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับเนาะ หลายๆคนยังเข้าใจผิดนะครับของอาชีพตัวเองอยู่นะครับอ่าบางคนที่ออกไปทำงานอ่าเป็นธุรกิจของตัวเองขายของนะครับ ก็ถือว่าตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นอาชีพอิสระนะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมานิยามนะครับคำว่าอาชีพอิสระคือใครนะครับ ที่จะเป็นอาชีพอิสระนะครับ อาอาชีพอิสระนะครับ ก็คือคนที่ทำงาน อยู่กับบริษัทนะครับทำงานกับบริษัทนะครับ ไม่ได้ไปทำงานส่วนตัวนะครับทำงานกับบริษัทนะครับ บริษัทเป็นคนจ่ายเงินให้นะครับ แต่เราไม่ได้รับเป็นเงินเดือนนะครับ เรารับเป็น ค่าจ้างเป็นจ็อบจ็อบนะครับ เป็นจ็อบจ็อบไปนะครับ คือเรารับ ได้ตามผลงานนะครับเนาะที่เราทำนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ คนที่ขายประกันนะครับ อาชีพที่ทำประกันชีวิตนะครับ คือ กลุ่มนี้นะครับ จะไม่ได้รับเงินเดือนนะครับเนาะเป็นบางที่นะครับ บางที่ไม่ได้รับเงินเดือนนะครับ จะได้รับเป็นค่าผลตอบแทนนะครับเนาะ เวลาเขาออกเงินให้นะครับ จ่ายค่าผลตอบแทนให้นะครับ ทางบริษัทก็จะออก ห้าสิบ ทวิให้นะครับเนาะตัว ห้าสิบ ทวิตัวนี้แหละครับ ที่เราจะ เป็นหลักฐานในการยื่นสินเชื่อนะครับ ถ้าเป็นพนักงานประจำเขาจะยึดสลิปเงินเดือนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอาชีพอิสระก็ ห้าสิบ ทวิ ห้าสิบ ทวิก็คล้ายๆกับสลิปเงินเดือนนะครับเนาะแสดงว่า ห้าสิบ ทวินี้สำคัญนะครับเนาะอีกอาชีพหนึ่งนะครับก็คืออาชีพที่เซลล์ขายรถนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีเงินเดือนนะครับ เขาจะได้ ค่าตอบแทนตามผลงานที่เขาขายได้นะครับเนาะ อย่างขายได้ปุ๊บเขาอาจจะออกมา กลางเดือนบ้างหรือว่าสิ้นเดือนบ้าง อันนี้แล้วแต่เขาจะจ่ายนะครับ อันนี้ไม่เป็นไร แต่เวลาเขาจ่ายเงินออกมานะครับ บริษัทเขาก็จะออก ห้าสิบ ทวิให้นะครับ ตัวนี้แหละครับที่เราเก็บไว้เป็น ห้าสิบ ทวินะครับ แบงค์นะครับจะขอย้อนหลังหนึ่งปีนะครับ เราได้เยอะเท่าไหร่ก็เป็นรายได้ของเรานะครับเนาะจะขอย้อนหลังหนึ่งปีนะครับ แต่เขาจะไม่ได้คิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะคิดอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับเนาะ อ่า ห้าสิบ ทวินะครับ ถ้าใครมี ห้าสิบ ทวิแสดงว่าตัวเองอาชีพอิสระนะครับ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ แม่ค้าตลาดเขาจะตีว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับเนาะ ทีนี้เรามารู้แล้วว่าใครเป็นอาชีพอิสระต้องมี ห้าสิบ ทวินะครับ พอได้ ห้าสิบ ทวิเสร็จแล้วนะครับ อ่า ทุกปีนะครับ ต้องไปยื่นที่สรรพากรนะครับ ต้องไปยื่นที่สรรพากรเพื่อเสียภาษีให้ถูกต้องนะครับเนาะ พอยื่นได้แล้วนะครับ เสียภาษีแล้วสรรพากรก็จะออก พงดเก้าสิบมาให้นะครับอ่าพงดเก้าสิบมาให้พงดเก้าสิบนี่แหละตัวนี้ก็สำคัญนะครับเรามายื่นกับทวีห้าสิบแล้วก็พงดเก้าสิบ สองอย่างก็เป็นหลักฐานทางด้านการเงินของเราแล้วนะครับว่าแต่ละปีนะครับเรามีรายได้เท่าไหร่นะครับเนาะ อันที่สามนะครับที่แบงก์ต้องการนะครับก็คือสัญญาจ้างนะครับทุกคนที่ทำงานกับบริษัทย่อมมีสัญญาจ้างนะครับฉะนั้นนะครับ ต้องขอสัญญาจ้างนะครับขอสัญญาจ้างมานะครับสามนะครับสี่ที่แบงก์ต้องการก็คือ statement นะครับย้อนหลังหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับอันนี้ก็คือเป็นการโอนเงินจากห้าสิบทวีเขาก็จะดูว่าห้าสิบทวีเราได้แต่ละใบได้เท่าไหร่แล้วตรงกันกับ statement ไหมนะครับเนาะสรุปแล้วก็จะมีอยู่สี่อย่างนะครับหนึ่ง ห้าสิบทวิ สอง พงดเก้าสิบนะครับสามสัญญาจ้างนะครับสี่ statement ย้อนหลังหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับถ้าใครมีนะครับ สี่อย่างนี้นะครับแสดงว่าครบ และสามารถยื่นกู้ซื้อบ้านคอนโดได้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะครับถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ